ม้าออนนภาตอบกลับชาวเน็ตหลังบ่นคิดถึงให้เปิดช่อง ยูทูป ลั่นไม่มีสปอนเซอร์ค่ะ เป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันทางด้านของม้าออนนภากฤษฎียังไม่มีงานในวงการบันเทิง แต่เจ้าตัวได้ไปช่วยคุณแม่ช่วยขายห่อหมก ซึ่งต้องบอกเลยว่ายอดขายนั้นถล่มทลายเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ถามม้าออนนภาเอาไว้ว่า อยากให้คุณม้าเปิดช่อง ยูทูป ทำรายการแต่งหน้า เดินแบบพาเที่ยวทำอาหาร โดยเฉพาะแต่งหน้าอยากติดตามและเทคนิคดาราเกาหลีทำช่อง ยูทูป เองเยอะมากๆ ดาราไทยเองก็มีแต่มีน้อยนะ อยากติดตาม ซึ่งในเวลาต่อมาถึงด้านม้าออนภาได้ตอบกลับไปว่า มีเพจแม่ม้ามาแล้วลองเข้าไปดูนะคะ แต่ตอนนี้คือหยุดไป เพราะว่าหาสปอนเซอร์ยากนั่นเองค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับม้าออนภาด้วยค่ะ